กองทัพบกประกาศกฎอัยการศึกบ้านหนองจาน พลตรีเบญจพล เดชาติวงศ์ ณ อยุธยา ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา ลงนามประกาศกองกำลังบูรพา กำหนดให้พื้นที่บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เป็นพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อย รวมถึงมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อย เนื่องจากประเทศกัมพูชาได้นำประชาชนเข้ามาก่อเหตุจลาจลในราชอาณาจักรไทยพื้นที่บ้านหนองจาน โดยมีมาตรการให้พื้นที่บ้านหนองจานเป็นพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อย ห้ามพกพาอาวุธทุกชนิด หรือสิ่งเทียมอาวุธ ห้ามปิดเส้นทางที่ส่งผลกระทบต่อเจ้าหน้าที่และประชาชน ห้ามถ่ายภาพฐานปฏิบัติการทางทหาร ห้ามทะเลาะวิวาท ดื่มของมึนเมา และห้ามนำเครื่องขยายเสียงเข้าในพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาต และกำหนดให้ถนนสีเพนในเขตบ้านหนองจานเป็นแนวรักษาความสงบเรียบร้อย ทั้งนี้มาตรการดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคม 2568 เป็นต้นไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความปลอดภัยสูงสุด และยืนยันชัดเจนต่อฝ่ายกัมพูชาว่าเขตแดนไทยเป็นพื้นที่อธิปไตยที่ไม่อาจถูกล่วงละเมิดได้